สวัสดีค่ะ ทุกคนเลยนะคะกำลังมาสอนวิธีการบวกเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านของเราจะมีแบบนี้ แปดแปดแปดทับแปดแปดหรือหนึ่งทับหนึ่งหรือห้าทับแปดอะไรก็ว่าไปเอาบวกกัน แต่ใครที่มีหมู่นะคะอ่าใครที่มีหมู่แปดบวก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 แปดแล้วบวกแปดนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีหมู่กับมีหมู่บวกไว้ค่ะ สมมุติบ้านคุณมีหมู่แต่คุณน่ะอยากรู้ว่าตอนที่ไม่ใส่หมู่อ่ะคุณเลขอะไรคุณก็อย่าเพิ่งเอาหมู่ไปบวกเข้าใจนะเพราะเลขที่บ้านจริงๆอะค่ะ นะคะเลขที่บ้านจริงๆถ้าเกิดในตำราในตำราทั่วๆไปที่คุณหาอ่านกันได้ในโลกโซเชียลนะคะส่วนใหญ่เขาจะให้คุณบวกแค่นี้ไม่ให้บวกหมู่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ปิดแล้วเขาจะให้คุณบวกแค่บ้านเลขที่เท่าไหร่อย่างเช่นเจ็ดเจ็ดก็เอาเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่เอาหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าแค่นั้นเลยนะคะโดยปกติการบวกเลขที่บ้านเขาจะไม่เอาหมู่ไปบวกแต่ การเจาะเข้าไปในบ้านทุกคนการเจาะเข้าไปหาคนที่อยู่ภายในบ้านเราต้องบวกหมู่เข้าไปด้วยถ้าเรามีหมู่ต้องบวกแต่ถ้าไม่มีหมู่ก็ไม่ต้องบวกมันจะแม่นเลยทุกคน ไม่มีหมู่ก็คือไม่มีหมู่หมู่หมู่ที่อะค่ะหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามเพราะว่าบางคนน่ะเขาอยู่บ้านแบบต่างจังหวัด หมู่บ้านต่างจังหวัดอะค่ะทุกคนอย่างเช่นจังหวัดหนึ่งจะมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ หมู่บ้านมันก็จะมีหมู่หนึ่งชื่อนี้หมู่สองหมู่สามไปจนถึงหมู่สามสิบเพราะฉะนั้นเลขที่บ้านที่มันตรงกันทำไมคำทำนายมันถึงไม่เหมือนกันเพราะเขาอยู่กันคนละหมู่เข้าใจยังคะ นี่คือการเจาะเข้าไปในเลขที่บ้าน เพราะนั้นหลายคนที่ไปอ่านนะคะอย่างเช่นคุณบวกกันแล้วทำไมบ้านนี้เป็นแบบนี้บ้านคุณเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วอะค่ะการบวกเลขที่บ้านที่แท้ทรูนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าเออแบบอาการเคลื่อนไหวภายในบ้านคนภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แป้งติดแป้งเด็กแป้งเด็กนะคะเอ่อ เพราะนั้นเขาถึงเอาหมู่มาบวกด้วยเพราะนั้นนะคะทุกคนใครที่ไม่มีหมู่คุณก็บวกอย่างเช่นบ้านเลขที่คุณบ้านเลขที่ อ่ะอย่างเช่นเจ็ดสิบหมู่สี่อย่างเงี้ยค่ะนะคะจริงๆโดยทั่วๆไปถ้าไม่มีหมู่ก็เอาเจ็ดบวกศูนย์จบถูกต้องไหมคะแต่พอมีหมู่เราต้องเอาหมู่ไปบวกด้วยก็คือเอาเลขสี่ไปบวกด้วยเป็นเจ็ดบวกศูนย์บวกสี่ นะคะเป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบเอ็ดถูกต้องไหมเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแบบนี้ค่ะทีนี้ถ้าพี่นกอยากรู้ความหมายนะคะก็เท่ากับพี่นกต้องดูเลขเจ็ดเพราะว่าสมมุติว่าดูแบบไม่มีหมู่ก็คือได้เจ็ดถ้าบวกหมู่ก็เลขสองเพราะฉะนั้นคำทำนายที่แท้ทรูก็คือเลขสองแต่ สามารถดูเจ็ดร่วมด้วยได้สามารถดูตอนที่ไม่มีหมู่ด้วยก็ได้แบบนี้ค่ะเพื่อให้ความแม่นยำกับตัวเองเพื่อ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อเออว่าตรงว่าอะไรแบบนี้ค่ะมันจะลักษณะมันจะถูกซ่อนไว้อะเข้าใจเนาะลักษณะการดูเลขที่บ้านนะคะมันจะเป็นแบบนี้เพราะนั้นใครที่มีเลขที่บ้านนะคะ อ่ะลองลองลองพิมพ์มาสักคนหนึ่งก็ได้อ่ะแล้วจะจะจะสอนบวกนะคะเผื่อบางคนเขายังบวกไม่เป็นนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าโดยโดยปกติอะถ้าคุณไปดูในโลกโซเชียลอะส่วนใหญ่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะบางคนนะคะไม่ได้ไม่ได้บวกหมู่ไปด้วยนะคะไม่ได้บวกหมู่ไปด้วยเพราะว่า อ่าอย่างเช่นหนึ่งบวกอ่าหนึ่งสี่หนึ่งทับหกเก้าก็เท่ากับเอาหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกหกและบวกเก้าแบบนี้ค่ะได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่าได้เท่าไหร่นะคะคุณก็เอามาบวกกันให้เหลือเลขตัวเดียวโอเคนะคะอืมเจ็ดบวกแปดบวกเก้าเท่ากับหกถูกต้องค่ะทีนี้เป็นหมู่สิบไงหมู่สิบก็ต้องไปบวกหนึ่งถูกต้องไหมบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดเท่ากับว่าบ้านครูคือหกกับเจ็ดนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวมาดูซิไอ้หกกับเจ็ดเนี่ยมันจะตรงหรือไม่ตรงนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดครูอยากรู้ว่ามันจะตรงไหมครูจะดูที่หกและเจ็ดเข้าใจไหมคะหกและเจ็ด โอเคโอเคโอเคนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็เท่ากับสองค่ะหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์ก็เท่ากับสองนะคะประมาณนี้นะวิธีการบวกเนาะแต่ถ้ามีหมู่นี่อย่างเช่นของพี่นานาห้าสามเจ็ดหมู่เจ็ดเขาจะเอาห้าบวกสามบวกเจ็ดและบวกหมู่เจ็ดนะคะห้าบวกสามบวกเจ็ดและบวกเจ็ดได้เลขเท่าไหร่สมมติว่าได้เลขสองตัวได้ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยค่ะก็เอาสองกับห้าบวกกันเท่ากับเจ็ดแบบนี้นะเพราะนั้นรวมไว้ค่ะรวมไว้นะคะทุกคนรวมมาไว้ สองเจ็ดเจ็ดทับสองหมู่สี่เอาสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองบวกสี่ค่ะคุณ